มีหมาป่าด้วยด่านนี้ แล้วไงหมาป่าแล้วไง เอ้าไม่ได้ตังเลยเหรอ ขาดทุนนะเนี่ยเอาแล้วมาชุบชีวิตชาแมนด้วยกัน
MoNNoS เกมมิ่งสตูดิโอ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม MoNNoS จากช่อง MoNNoS Gaming Studio ในวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Orcs Must Die กันอีกแล้วนะครับผมมาเริ่มด่านต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ด่านนี้นะครับก็จะได้ skill มาใหม่เนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันว่าเราจะได้ skill อะไรมาบ้างเนาะ
Okay.
เนี่ยนะเราก็มาดูของใหม่กันเนาะก็จะเป็น ability ทางฝั่งนี้เนาะก็จะมีวิ่งเร็วขึ้น headshot ได้แรงขึ้นเนาะ แล้วก็เมื่อเวลาเราไปยืนอยู่ข้างๆ guardian เราจะเพิ่มเลือด กับดักเวลาจัดการกับศัตรูได้เราก็จะได้ mana เพิ่มด้วยเหมือนกัน อันนี้ผมชอบสุดเลยเวลาใช้ skill ในการจัดการศัตรูเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้น2เท่าด้วย แล้วก็อันนี้ในเวลาที่ออร์คตายนะครับมันก็จะสามารถฟื้นกลับคืนมาได้เป็นเหมือนออร์คซอมบี้มาช่วยเราเนาะส่วนอันนี้ก็เป็น support ของสายฟ้าซึ่งเราก็ยังไม่มีตอนนี้เนาะของที่ผมเอามาก็คล้ายๆเดิมตลอดแหล้วเนาะ อันแรกมาถึงก็ประตูนี้ก่อนเลย ก็ไม่มีอะไรมาก slow แล้วก็บล็อกให้เหลือทางเข้าทางเดียว มา ไปอย่างรวดเร็ว wave แรกๆก็ยังไม่มีอะไรเนาะ นี่นะครับมันก็จะมี monster ตัวใหม่โผล่มาด้วยนะเป็น Orc Shaman มันจะสามารถชุบชีวิตออร์คที่ตายไปแล้วได้ แต่จะชุบชีวิตไม่ได้ถ้าออร์คตัวนั้นมันหายไปเลยแบบเนี้ยโดนไหม้หายไปเลยหรือว่า ตัวแตกแบบ โดนน้ำแข็งอะเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเราควรที่จะต้องจัดการมันก่อนแล้วมันก็ไม่สามารถใช้เวทใส่ได้นะครับเวทไฟไม่ได้เวทน้ำแข็งไม่ได้แต่ว่าเวทลมผลักมันได้อยู่เหมือนเดิม
Okay.
มีหมาป่าด้วยด่านนี้ แล้วไงหมาป่าแล้วไง เอ้าไม่ได้ตังเลยเหรอ ขาดทุนนะเนี่ยเอาแล้วมาชุบชีวิตชาแมนด้วยกัน ผมไม่รู้ว่าเลขถูกหรือเปล่านะพอดีไม่ได้อ่านชื่อ แต่มันน่าจะเป็นชาแมนนั่นแหละ ทำไมหมาป่าทั้งสองตัวไม่ได้ตังค์สักตัวเลยเนี่ย มาผมยังไม่ได้พูดถึงด่านนี้เนาะด่านนี้ก็จะมีประตูทั้งหมด3ทางเนาะทางนี้ด้วย แล้วก็ ทางนี้ แล้วก็ข้างหน้าเนาะ ซึ่งถ้ามันมาพร้อมกันหมดผมคงกัน3ทางไม่อยู่ ผมต้องเหมือนเดิม ทำให้เหลือทางวิ่งแค่ทางเดียวเนาะ ดู มาดูซิว่า10,000เนี่ยจะพอไหม นี่แล้วก็ตรงกลางพอแล้วก็นักธนู2ตัวตรงนี้มาช่วยเรายิงหน่อยมา ประตูฝั่งนี้เปิดก่อนเหรอ หมาป่ามาแต่เริ่มเลยเนี่ย มาไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ได้ตังค์อีกแล้ว คืออะไร บั๊กปะเนี่ย ไม่ได้ตังค์จากหมาป่าเลยอะ อันนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม น่าจะเหมือนกันเนาะ เพราะดูจากท่าทางแล้วมันเกมมันชอบทำให้มันสมมาตรอะซ้ายอย่างหนึ่งขวาอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่ไงหมาป่ามาอีกแล้ว ดูสิ เนี่ยรอบนี้ไม่ได้ตังค์อีกแล้วอะ โอ้ตังค์หาย ไม่ได้ตังค์ทุกครั้งไม่ได้นะ แล้วก็ วางกับดักธนู แล้วมันก็จะมากระจุกรวมกันตรงนี้ จัดการชาแมนก่อน โอเค มาก่อนอื่นเลย ผมขออัพก่อนเนาะ
You have chosen well.
นี่เนาะให้ช็อตได้แรงขึ้น แล้วก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเวลาใช้ skill ฆ่าได้ แล้วก็เวลากับดักฆ่าได้เราก็จะได้ mana ด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ Orc ซอมบี้มาช่วยเรา มาเป็นตัวแท้งมา เป็นตัวแท้ง
Fight well, War Mage.
ทำไมผมไม่กันข้างหน้าก่อนเนี่ย ข้างหน้าโล่งโจ้งเลย เดี๋ยวก็น่าจะกันได้อยู่แหละมั้ง เนาะ หวังว่า ก็ เอาตังก่อน เอาตังก่อน เนี่ย ถ้าเกิดค่าธรรมดาจะได้แค่15นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใช้เวทจะได้30ซึ่งก็คือขึ้นมา2เท่าเลย และการที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเลือดไม่มีทางลดเนาะ มีรีเจนตลอดเวลา เฮ้ย เอ้าผมไปสร้างกับดักไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย ได้ตังค์สักที เอ้าหลุดไปแล้ว มัวแต่ห่วงหมาป่าอยู่ เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บอีกรอบนึงก็ได้เนาะ นี่ไงกับดักเราไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไง
This'll set it and forget it. A little present for you.
มา เว็บสุดท้าย หมาป่ามาอีกแล้ว ไม่รอด เฮ้ย หลุดไปอีกแล้ว พลาดเลยอ่ะ หลุดไป2ตัวเลยปะ นั่นไง ไว้เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บทีหลังแล้วกันนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ